สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านสวนออร์แกนิก ยู เอส เอ ค่ะ วันนี้คุณแม่มาแบบว่าตัวเปียกเปื้อนมอมแมมหมดเลยนะคะ วันนี้ทำสวนสนุกมากเลยตื่นมาตั้งแต่ สิบโมงเช้าลงมาขี้เกียจขึ้นบ้านอ่ะขี้เกียจเอ่อหิวไอหิวน้ำมากเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะโทรหา daddy ก็ไม่รับโทรหาเมื่อกี้โทรหาลูกสาวบอกว่าให้บอกให้น้องเอาน้ำลงมาให้หน่อยเนาะตอนนี้น้องทอมมี่น่าจะกำลังเอาน้ำลงมาให้แม่เพราะว่าถ้าเขาไม่ติดเล่นวิดีโอเกมอยู่เราก็คงจะได้ดื่มน้ำนะคะ นี่ค่ะ ขณะที่ตอนนี้เรากำลังคุณแม่กำลังรอน้ำดื่มอยู่ คุณแม่ก็ตัดแตงโมในสวนนะคะ เอามากินแก้กระหายน้ำไปก่อนเนาะนี่ ลูกมันบิดเบี้ยวนะคะเพื่อนๆก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าข้างในเขาอ่ะสีแดงนะคะ สีแดงแบบไอ้นี่มากเลย น่ากินมากเลย เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ อืม หวานค่ะ หวานมาก มือไม้เลอะหมดเลยนะคะ เสื้อผ้าวันนี้ทำสวนแบบคลุกดินคลุกโคลนตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ว่ากันเนาะอืม ชื่นใจ เมื่อกี้ไปเก็บพริกมาค่ะเพื่อนๆ เดินเก็บเก็บพริกอยู่แล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ คุณแม่เปิดสปริงเกอร์เนาะ เพราะว่าฝนน่าจะไม่ตกประมาณสองอาทิตย์ คุณแม่ก็ต้องเปิดน้ำให้อ่าต้นพริกต้นผักที่เราปลูกไว้นะคะ กลัวเขาจะเฉาตายเนาะ อืม อืม อร่อยค่ะ แตงโมปลูกเองทอมมี่เมื่อไหร่จะลงมาไม่รู้อ่ะ สงสัยลืมแล้วมั้ง โอ้มาแล้วมามามาครับ ออกมา ออกมานี่ มาหาแม่ มาเลยเดินมา ไม่ใส่รองเท้าก็เดินมา มาพอดีเลยค่ะลูกชาย นี่มา say hello ก่อน มานี่ น้ำมาแล้วมา say hello ให้มามิก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่เอาน้ำมาให้แม่ อะไรเนี่ยมาแย่งแม่กิน โอ้นั่งลงก่อน ถ้าอยากกิน นั่ง มานั่งครับ มานั่งนี่ นี่ อยู่นี่กินนี่มามีป้อน มานี่ มานั่งกับแม่ก่อน มานั่งตรงนี้ <laughs> เป็นไง โอ้ย อร่อยเปล่าจะขึ้นบ้านแล้วใช่ไหมมานี่จะกินอีกเปล่ามามีหันให้ ตอนแรกว่าจะไม่ออก ไม่อยากเดินออกมาจากในบ้านนะคะ น้องทอมมี่คุณแม่เรียกออกมา เขาบอกหนูไม่ได้ใส่รองเท้าครับ บอกไม่ใส่ก็เดินมาแป๊บเดียวเองไม่เป็นไร ใช่ไหมครับ กินอีกเปล่า มานี่ อย่ากินมูมามมากหรือเปล่า มานี่มานั่งกินให้เพื่อนๆดูก่อน แตงโมหมามีปลูกเอง มานั่งนี่ก่อน มานี่ อ่านี่ <laughs> ขอบคุณครับยัง
Yum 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 ขอบคุณครับ
อาหันไปตรงนู้น หันหน้าไปตรงนู้น หันหน้าไปสิครับ นั่งดีๆ อร่อยเห็นไหม เออวันนี้สนุกค่ะ มอมแมมนะคะเพื่อนๆอย่าว่ากันเนาะ อากาศร้อนคุณแม่ก็เลย เมื่อกี้เดินอ่าผ่าไอ้ตรงสปริงเกอร์นะคะเย็นดี เอาเร็วๆรีบกินรีบขึ้นบ้าน นะ bye bye เพื่อนๆก่อนครับ bye bye แล้วขึ้นบ้านนะหนูขึ้นบ้าน
Bye bye.
โอเคขึ้นบ้านนะครับเดี๋ยวมาดูพริกนะคะคุณแม่เดินเก็บเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆคะ
I'm gonna go eat
เอาจะเอาของแม่ไปหมดเลยเหรอ ตายแล้วน้องทอมมี่จะเอาแตงโมคุณแม่ขึ้นบ้านไปแล้ว bye bye ก่อนครับ
Bye bye.
ไปเลยครับลูก bye bye เอาแตงโมแบบนี้ไปกินหมดเลยค่ะลูกชายเอ๊ะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆคะ พริกที่เก็บมาเมื่อกี้ นี่เลยค่ะ นี่มีทั้งเอ่อมีทั้งพริกขี้หนูไทยเราแล้วก็พริกเอ่ออันนี้เป็นพริกที่แบบว่า ตอนแรกคุณแม่คิดว่ามันเป็นเอ่อพริกขี้หนูนะคะแต่ว่าเอ่อพอเราปลูกสรุปว่า มันออกมาเป็นแบบนี้คุณแม่คิดว่ามันคงเม็ดเอ่อเมล็ดที่แม่เก็บเอ่อตั้งแต่ปีที่ที่แล้วนะคะมันคงจะกลายพันธุ์กับเอ่อระหว่างพริกขี้หนูแล้วก็พริกหวานนะคะก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้เนาะแต่ว่ารสชาติเขาอ่ะ เผ็ดมากเลยนะคะเพื่อนๆคะนี่มีพริกอันนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดู สายพันธุ์นี้ อันนี้อร่อยมากค่ะเม็ดอ่อนอร่อยเดี๋ยวคุณแม่จะกินให้ดู อืม อืม อร่อยมากค่ะ นี่ มีรสชาติเอ่อเผ็ดนิดเดียวค่ะ อ่านำไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยใส่แกงเปิดก็อร่อยนะคะแล้วก็รับประทานกับลาบกับน้ำตกกับอะไรก็อร่อยค่ะเพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบรับประทานพริกรับประทานผักนะคะ อร่อยมาก อืมมาดูเด็กมาขโมยแตงโมแม่ อืม เข้าบ้านได้แล้วนะครับ <laughs> แอบกินแตงโมแม่หมดเลย อันนี้ค่ะเพื่อนๆพริกเอ่อ อันนี้ชื่อว่า เตกิล่าไฮบริดนะคะเขาจะมีสามสีเริ่มจากสีม่วงนะคะสีม่วงแล้วเขาก็จะกลายเป็นสีส้มอันนี้จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะถ้าเขาเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วจะส้มประมาณนี้ แล้วเขาก็จะเป็นสีเอ่อสีแดงเมื่อเวลาเขาสุกเต็มที่นะคะ เดี๋ยวรอดูตอนเขาเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะคุณแม่จะเทียบให้ดูเนาะ อันนี้เป็นสองสีพันธุ์เดียวกันนะคะแต่ว่าสามสีก็ว่าได้ค่ะตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสามสีแล้วเนาะ จากม่วงแล้วก็ออกเหลืองๆนิดๆแล้วก็กลายเป็นสีส้มท้ายที่สุดก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น พริกสายพันธุ์ช็อกโกแลตนะคะ เขาเรียกว่าพริก bell chocolate นะคะเพื่อนๆ อร่อยหวานมากค่ะเพื่อนๆ น้องทอมมี่ชอบมากเลยผัด พริกนะคะ พริกรวม แล้วก็ใส่พวกบวบ พวก ซุกินี่อะไรอย่างเงี้ย น้องชอบมาก ผัดใส่กับเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่ก็ได้นะคะ ให้วิตามินสูงมากเลย นี่ก็มีทั้งพริกขี้หนูไทยเราด้วยนะคะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม งามเนาะ ไหนมาหาแม่ก่อน จะขึ้นบ้านยัง มานี่ มานี่ กินหมดยัง ดูซิกินมุมมาม มาเด็ก มาดู นี่
I already ate half of it.
มาหา แม่ก่อน มานี่ มานี่ ดูซิมอมแมมหืมอู้ดูดูดูนะ เช็ดปากด้วย เด็กอะไรทำไมมอมแมมอย่างเงี้ย <laughs> เช็ดปากด้วย นู่นน่ะ <laughs> อร่อยไหมครับ โอ้ตายแล้ว ทำไมอย่างนั้นน่ะ <laughs> มูมามมาก ไม่ได้นะครับ กินแบบนี้ รู้เปล่า กินเหมือนคนป่าเลยอะ Are you a jungle boy? Yeah. เนี่ย เป็นคนป่านะคะ ลูกชายนั่นดูทิ้งไป เอ้า ปากเลอะ เดี๋ยวหอมแม่ก่อนขึ้นบ้านหอมแม่ก่อน หอมก่อน โอเคครับ ไป bye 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 ก่อนครับ
Bye bye.
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก ไปแล้วค่ะ ลูกชาย จอมแสบจอมซนมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้คุณแม่ขอจบไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ